ให้อ่ะ
กินเอาปลากินให้เดี๋ยว
ว้า
อืมหวานมากเลยอากาศละ
ว
อันนี้
หวานมาก
หืม
ใหญ่เยอะก็
เลยจอย
ว้าว โอ้ อร่อยมาก
อืม
อืม ว้า
เป็นไง
ว
สุดยอดไหม ว้า
ว้า
ว
ว
ไป
อร่อยมากเลย อุ้ยลูกใหญ่จังเลยนิดใหญ่กว่าหน้าอีกอะดูสิโอ้โหป๊าป๊าได้อีกเยอะเลยอะ
อืม
ดูใส่เปล่าแม่
มาได้เละเละ
ใส่เปล่า
ใส่เบาเสื้อ
ใส่เปล่าแม่นี่ก็ได้ไม่เป็นไร
มันเป็นสีแดงไหนนะ
เดี๋ยวมาเลยมา
มัน
ว้าวว้าวใหญ่จัง
แตกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักหนึ่งนาทีเดี๋ยวก่อนฮักลูกกินสตรอเบอรี่ก่อนนะนั่ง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 
กินตาเลียนกินตาเลียนกินเลยกินเลย
กินสตรอเบอรี่ก่อน ต้องกินสดๆจากสวน
อือหื
อื
อ
ม
ใจดีมากเลยค่ะ
อื มคุณป้าเก็บให้ใหญ่เลยอ่ะ
คัดแก่นใหญ่ๆมือ
อืม อืม
โหสุดยอดเลยนะ
อื
อื
ม
ม
ดูสิกินสดๆจากสวนคุณป้าเลยนะดูเถอะ
ลูกนี่เป็นไงบ้างลูกใหญ่ไหม
ดู โอ้โหเนี่ยสวนป้าเนี่ย ใหญ่
อลิสบอกลูกเดียว
ใหญ่ เนี่ย
อลิสบอกลูกเดียวพามาลกกันนั่นหรอ
อิ่มเลยเนี่ย ต้องฟูวิวอะเนาะ
อืม
อือหือ
เป็นไงบ้างลูกนี้
โอ้ยเต็มปากเลย สะใจมากนี่แม่แม่ยังไม่เคยกินลูกใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยืนะ
อ ม
โห
อื ม ไม่ต้องไปไหนแล้วมั้งกางเต็นท์นี่เลย เรากางเต็นท์ตรงนี้เลยไหมลูกเนี่ยตรงนั้นก็ว่าง
โอ้โห โอ้ยเต็มปากเลยอ่ะ
โอ้เจ็บ
เยี่ยมไหม
อ๋อไอ้เจ็บตีปากแตกแค่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูได้ใส่อ่ะ
อืมหนูต้องใส่ยาเมื่อกี้แม่จะใส่ให้แล้วหนูบอกว่ารอก่อน
อืม เยี่ยมมากเลยโอ้โห
โอ้โอ้ดู โอ้ โอ้
อย่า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 ทิ้งนะกินให้หมด
อย่าอย่าอย่าทิ้งนะ กินให้หมดนะ
ถ้าไม่กินเอาให้ป๊าป๊าพอยัง
นู่นนู่นตอนนี้นู่น
จ้
เดี๋ยว
อยู่นู่
า
คุณ
นค่ะ
ป้าเก็บมาให้นะ
เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวคุณย่าเขาเก็บให้เดี๋ยวป้าเก็บให้นู่นป้าไปเก็บนู่นแล้วตรงนี้มันหมดแล้ว
ป้าเก็บให้อ่ะ ป้าไปเก็บให้นู่นเลยสิ
กัดเลย กัดเลยง่ำเลย
อืม
ง่ำ อืม
อืม
กัดกัดกัด
โอ้
พอยัง
ยอร่อยมากเลยดูสิ
เจ็บ มาก
อ๋อเออเดี๋ยวแม่ใส่ยาให้ มันใหญ่เกินใช่ไหมดูสิ <laughs> หน้าบิดหน้าเบี้ยวหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อื
สุดยอดเลยลูกนี้
โอ
กินเป็นปี
้ โอ้ยเจ็บปากเจ็บปากโอ้ยไม่เป็นไรนะแม่ใส่ยาให้น้องเนาะ
อุ้ย อุ้ย
กัดกัดกัดตรงนี้กัด
โอ้ยโอ้ย กัดขอบมันเอาลูกโอ้ย
กัดตรงนี้กัดตรงนี้
อืม เจ็บปากเพราะว่าแก้มแตกไง
ไป
นอนป่านอนดอยมาหลายวัน
เดี๋ยวคืนนี้กันหนาว
อืมคืนนี้ น่าจะศูนย์องศานะลูกเอ้ย
หนาวสุด บอกวันนี้ประมาณสาม
สามองศาโอ้ยไม่
โอ้ย
พอแล้วค่ะพอพอยังพอก่อนไปพอก่อนไป
เป็นไรเดี๋ยวแม่ใส่ให้ แม่ใส่ยาให้ อื
อร่อยก็อร่อยอ่ะ
มล้ำก่อนล้ำเนี่ยพอแล้ว เหนื่อยจังเลยเนี่ย
อ่ะกัดตรงนี้กัดแบบนี้กัดแบบนี้กัดแบบนี้
ดูที่ฮกน้ำมาด้วยยูนิคอร์นของแม่
กอดด้วยแม่ เรือร้อยอ่ะเออ
ไร่สตรอเบอรี่ป้าก็
อย่าโดดอย่าโดด มันสูงมันสูง
เท่จริงๆเลยอ่ะ
เข้าใจ มันตก
ดูสิโอ้โห
แล้วอ่ะต้องมีคนโต๊ะนอน
ฮะ แต่ว่าเขาก็ทำที่ให้เที่ยวก็สวยสวยเนาะ เนี่ย เขาท่าดีนะป๊าป๊าดีดีกว่าไปย่ำสตรอเบอรี่เปิดดีแน่
หมดหรือยัง อืม อืม ตอนนี้อยู่ในกระเป๋าแม่
ดูนิดก่อน ว้าวโอ้ยอิ่มเลย
อยู่นี่ก่อน ก่อนนี้ก่อนนี้
เอาไปเองแล้วค่ะ
อ่าค่ะ เอาอีกไหมเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้
อย่าไปซื้อก่อน
นู่นนู่นนู่น ป้าเก็บไปไว้ตรงนู้นนะ <laughs> ไอตัวจนมากสตรอเบอรี่นี่นะวันนี้จากสวนนะอย่าโดดอย่าโดด
รูปใหญ่มาก
จับดีไว้จับตรงนี้ไว้ลูก
ไม่โดดไม่โดด
ดอยนะนิดดอยนะ
แม่ป๊าป๊า น้องมาเลยกันนะ
เย้
จับด้วยนะที่ลงนะ